สวัสดีครับวันนี้กับผมช่างต้นบดินทร์ปรินเตอร์แล้วนะครับ มีหลายคนถามว่าล้างหัวพิมพ์ยังไงคลิปเก่าอาจดูไม่ชัดนะครับวันนี้จะมาถ่ายคลิปใหม่ให้ดูกันนะครับว่า ทำแบบช้าๆว่าทำยังไงนะครับอีกครั้งนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ Start นะครับ จากนั้นไปที่ Setting จากนั้นมาที่ Printer and Fax นะครับ เราก็ไปที่ Driver ของเราเลยสมมติเครื่องของผมเป็นเครื่อง ตัวนี้ คลิกขวา มาที่ Property นะครับ Property คลิกเข้าไป มันจะมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นรูป printer ชื่อ driver ของเรา ให้เรามาที่การบำรุงรักษาเลยครับ แถวสุดท้ายอะครับ จากนั้นมาที่ นี่เลยครับ การทำความสะอาดแบบละเอียดนะครับ ให้เราดูว่าสีไหนของเราไม่ออกสมมติถ้าเป็นสีดำก็กดแต่สีดำหรือเป็นทุกสีก็กดแบบทุกสีออไปเลยนะครับ จากนั้นกดปฏิบัติครับ กดตกลงไป มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาไม่ต้องตกใจครับ สั่งปริ้นมาเลย ตกลงไป ครับเรามาดูที่เครื่องนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ มันก็จะโชว์อย่างนี้นะครับ สายที่ค้างไอ้เนี่ยครับ น้ำหมึกที่ค้างอยู่ในสายมันจะวิ่งเข้าไปในหัวพิมพ์ครับ ก่อนหน้านะครับก่อนหน้าสีดำไม่ออกเลยนะครับดูนะครับสีดำไม่มีเลยมีแต่สี หลังจากล้างปุ๊บมันจะมีดำออกมาครับรอสักครู่ครับ มันจะหมุนหมุนอย่างนี้ครับปล่อยไปครับถ้าเป็นของ Canon หรือว่าของยี่ห้อไหนก็ช่างนะครับมันจะหมุนบอมไปครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้สีดำออกมาแล้วนะครับเป้าหมายของผมคือสีดำ เนี่ยครับเวลาเราดูดปุ๊บน้ำหมึกมันจะวิ่งเข้าไปในสายครับ ที่ว่าสายน้ำหมึกค้างในสายค้างในสายเป็นอย่างนี้แหละครับเราต้องดูดหัวพิมพ์มันครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับถ้าเป็นของ Canon นะครับ ถ้าเป็นของ Canon นะครับเราก็กดที่รูปเครื่องมือ กดไปเลย3ครั้งครับ มันก็จะเป็นตัว Y ครับ พอเป็นตัว Y เสร็จปุ๊บเราก็มากดที่นี่เลย ตัวไหนก็ได้มันจะเป็นการล้างหัวพิมพ์เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าหัวพิมพ์เรา สายน้ำหมึกเข้าไหมให้กดเป็นตัว A ครับ นี่นะครับ วิธีเทสหัวพิมพ์นะครับว่า กระดาษออกมาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ไหม กด1ครั้งครับ ที่เครื่องมือให้เป็นตัว A กดปุ่มไหนก็ได้ครับ2ปุ่มนี้กดไปเลย ครับนี่คือการ test หัวพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ ดำเต็มเลย โอเคนะครับเดี๋ยวกลับไปที่คอมอีกครั้งนะครับว่าทำยังไง ครับทวนอีกครั้งนะครับ ไปที่ Start นะครับ Setting ครับ Printer and Fax มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ไปที่ Driver ของเรา คลิกขวา Property นะครับ กดเข้าไปมันจะโชว์หน้าต่าง ที่แรกมันโชว์อย่างนี้ก่อน นะครับ จากนั้นให้ไปที่อันสุดท้ายครับ การบำรุงรักษานะครับ จากนั้นมากดที่ การทำความสะอาดแบบละเอียดเลยครับกดไปเลย ล้างทั้งหมดก็กดปฏิบัติได้เลยนะครับ โอเคนะครับพอคร่าวๆนะครับพอเข้าใจเนาะ นี่เป็นเครื่องการล้างของ Canon นะครับเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีคลิปของ Epson ของยี่ห้ออื่นต่อมานะครับยังไงติดตามผลงานของผมนะครับบดินทร์ปรินเตอร์ขอบคุณครับ